สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดความหมายสุดซึ้งชื่อรรรรรวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่านางตะวันพุ่มชบาอดีตครูประจำชั้นป.4 ของเด็กหญิงรรรรรทราบว่าผู้ปกครองของเด็กหญิงรรรรรได้โทรมาคุยกับครูประจำชั้นป.5 หลังจากที่มีข่าวของน้องเผยแพร่ออกไปซึ่งก็มีสื่อมวลชนติดต่อเข้ามาขอทำข่าวแต่ทางครอบครัวไม่สะดวกให้ข้อมูลแต่อนุญาตให้ครูสามารถให้ข้อมูลได้บางส่วนแต่ขอสงวนนามสกุลและปิดบังใบหน้าของน้องด้วยนางตะวันเผยว่าตนรู้จักกับน้องตั้งแต่เรียนชั้นป.3 เพราะเห็นชื่อแปลกมีรอเรือ6ตัวจึงถามน้องว่าชื่ออ่านว่าอย่างไรน้องก็บอกว่ารรรรรหมายถึงผู้ที่ได้รับความรักจากครอบครัวน้องเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักมีผลการเรียนดีเป็นที่รักของเพื่อนในชั้นมีนิสัยพูดน้อยเรียบร้อยนางตะวันบอกอีกว่าก่อนหน้านี้ตนเคยค้นหาชื่อที่ไม่มีสระในพจนานุกรมก็พบคำนี้แต่ไม่คิดว่าจะมีคนนำชื่อนี้มาใช้ก็พบน้องเป็นคนแรกแม่น้องบอกว่าน้องเกิดวันจันทร์ชื่อต้องมีแต่พยัญชนะจะมีสระหรือวรรณยุกต์ไม่ได้จึงเลือกชื่อนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้น้องด้วยส่วนตัวคิดว่าการมีชื่อแปลกแบบนี้ก็จะได้รับความสนใจก่อนพบเจอหน้าอ่านชื่อแล้วสะดุดชื่อก่อนจับจ้องเป็นคนพิเศษไหมอยากรู้จักอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งในการแนะนำตัวซึ่งคุณครูสนใจก่อนจะเจอตัวจริงขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ